วันที่ 21 ตุลาคมนี้ประชาชนที่ขับรถบนท้องถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครต้องฟังข่าวนี้นะครับว่าจุดไหนที่ห้ามจอดรถใน
ครับ อืม
10 เส้นสายหลักนะฮะที่ทำให้การจราจรติดขัด เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเขาเอาจริงเอาจังเลยนะครับ ต่อไปนี้จะไม่มีการล็อกล้อนะครับ แล้วก็จะใช้รถยกไปเลย
อืม
ยกล็อกแล้วก็ต้องมาเสียค่าปรับอีกนะครับ ซึ่งในวันนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะครับ ออกมาเปิดเผยนะครับว่าวันนี้ได้มีการเชิญผู้ประกอบการรถยกเอกชนจำนวน 115 บริษัทนะครับ มาประชุมเพื่อวางแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันในมาตรการยกรถ แทนล็อกล้อวันที่ 6 ตุลาคมนี้วันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับ ก่อนที่จะปฏิบัติการจริงในวันที่ 21 ตุลาคมใน 10 เส้นทางหลัก ก็คือถนนลาดพร้าว ถนนพระราม 4 ถนนสุขุมวิท ถนนรัชดาภิเษก ถนนรามคำแหง ถนนพหลโยธิน เกษตรนวมินทร์ ถนนสาทร ถนนราชดำเนิน ถนนเพชรบุรี และก็ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ 10 เส้นทางนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไปจอดรถ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาจะยกรถทันทีนะครับ จะไม่ล็อกล้อแล้วนะครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เห็นว่าทางตำรวจก็ยังบอกอีกนะฮะว่า ต่อไปนี้เนี่ยจะใช้รถยกจากภาคเอกชน แล้วก็ของตำรวจเองนะฮะซึ่งมีอยู่กว่าจำนวน100 กว่าคันเนี่ยจะทำการยึดรถก็เห็นว่าตอนนี้เห็นว่ามีอาสาสมัครด้วยนะฮะในโครงการผู้พิทักษ์ถนนเป็นประชาชนทั่วไปอายุไม่ต่ำกว่า
ครับ
20 ปี พื้นที่ละ 30 คนครับจะต้องผ่านการอบรมเป็นผู้พิทักษ์ถนนคอยช่วยเหลือตำรวจในด้านการจราจรโดยถ่ายภาพรถที่กระทำผิดกฎจราจรข้อหาต่างๆนะฮะส่งให้กับทางกองบังคับการตำรวจจราจรเพื่อตรวจสอบและก็ออกใบสั่งไปยังผู้กระทำผิดตามที่อยู่ที่จดทะเบียนรถไว้นะฮะหากไม่มาเปรียบเทียบในเวลาที่กำหนดเนี่ยก็ต้องมีการขึ้นศาลจราจรปรับในอัตราที่สูงกว่านะฮะ
ครับต้องดูนะครับวันที่ 21 ตุลาคมนี้เริ่มปฏิบัติการจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจะมีมาตรการอย่างไร จะจับรถกี่คัน ยกรถกี่คัน
ครับนั่นสิฮะ
คุณวรพันธ์ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ 10 เส้นทาง ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรบอกว่าต้องเอาจริงเอาจังก่อนในช่วงระยะเริ่มต้น และต่อไปก็อาจจะมีการขยายไปในถนนพื้นที่อื่นๆอีกนะครับ
นะฮะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมฮะวันนี้ตำรวจภูธรภาค 5 นะฮะมีการแถลงข่าวจับกุมที่จังหวัดเชียงใหม่ไปจับกุมกลุ่มขบวนการโจรกรรมรถแล้วก็สวมทะเบียนรถยนต์ เห็นว่าไปจับกุมได้ของกลาง 6 คันนะครับวันนี้มีการแถลงข่าวช่วงเวลาประมาณ 11 โมงทางพลตำรวจโท สุเทพเดชรักษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เนี่ยก็ได้มีการจับกุมอย่างที่บอกไปนะฮะของกลางรถ 6 คันอย่างภาพที่เห็นนะฮะก็เห็นว่าคดีนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุนะฮะจะใช้พฤติกรรมก็คือ เป็นรถยนต์6คันที่ได้มาเนี่ยคือโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือรถเนี่ย
ครับ
จะนำรถเนี่ยที่เหมือนกับว่าโดนไฟไหม้แล้วก็โดนอุบัติเหตุจนใช้การไม่ได้เนี่ยจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประมูลซากถูกไหมฮะแล้วนำไปต่อทะเบียนแล้วก็คนร้ายกลุ่มนี้เนี่ย จึงมีการขโมยรถรุ่นเดียวกันกับเป็นรถที่ถูกเพลิงไหม้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุจนใช้การไม่ได้มาสวมทับทะเบียนเดิมแล้วก็มีการแก้ไขหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังนะฮะเพื่อให้ตรงกับทะเบียนของซากรถเดิมแล้วนำมาขายวิ่งอยู่ตามท้องถนนนี่แหละฮะแถมยังสามารถต่อทะเบียนได้ทุกปีต่างหาก
ครับ ครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถที่หลีกเลี่ยงภาษีด้วยนะฮะ
นะฮะ
หลีกเลี่ยงภาษีนำมาเปลี่ยนทะเบียนรถนำมาเปลี่ยนตัวถังรถแล้วก็นำมาขายตามไฟแนนซ์นะครับซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับที่คนที่จะซื้อรถมือสองต้องให้ระมัดระวังเป็นหน่อยนะครับเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบให้ดีนะว่ารถที่ซื้อมานั้นเป็นรถที่มาโดยชอบโดยกฎหมายหรือไม่หรือว่าเป็นรถที่ผิดกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งทะเบียนรถตัวถังรถนะครับ ก็มีเยอะนะตอนนี้ทางคนร้ายที่ใช้วิธีการเปลี่ยนทะเบียนรถเปลี่ยนตัวถังรถแล้วก็นำมาขายกับชาวบ้านโดยบาง คันก็เป็นรถที่ถูกขโมยมา
ก็เห็นว่าตำรวจก็บอกขอแล้วฮะว่าให้ประชาชนเนี่ยถ้าคิดจะซื้อรถมือสองเนี่ยขอให้ตรวจแล้วก็ให้มีความระมัดระวังหน่อยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยกลุ่มขบวนการนี้ก็ยังมีการแฝงกับขบวนการซื้อขายรถมือสองอยู่นะฮะ
ซึ่งต้อง ครับ ครับในขณะเดียวกันวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามเทคโนโลยีนะฮะก็วันนี้มีการจับโครงการใหม่ๆนะฮะคุณวรพันธ์
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยก็มีการจัดโครงการเขาเรียกว่าสน.ออนไลน์นะครับมีการนำร่องในการสร้างเว็บไซต์เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะแจ้งความหรือว่าร้องเรียนสิ่งที่ผิดกฎหมายเข้ามาทางเว็บไซต์โดยตรงได้ซึ่งเขาเรียกว่า สถานีตำรวจออนไลน์เพื่อประชาชนซึ่งจะมีตำรวจในสังกัด นครบาลทั้งหมด30คนจาก25สถานีวันนี้เข้าอบรมในการที่ปฏิบัติงานสถานีตำรวจออนไลน์นะในการรับแจ้งข่าวสารจากพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้คุณวัชราตาคำได้ไปติดตามดูนะครับว่าโครงการสถานีตำรวจออนไลน์เพื่อประชาชนเป็นอย่างไรไปติดตามคุณวัชราตาคำครับ
ครับ ครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์สถานีตำรวจออนไลน์เพื่อประชาชน โดยมีระบบบริหารข้อมูลจากส่วนกลาง เป็นรูปแบบเว็บไซต์สำเร็จรูปใช้งานง่าย มีระบบรักษาความปลอดภัยข้อมูลสูง และให้ผู้ดูแลเว็บไซต์สามารถเข้าดำเนินการจัดการข้อมูลของสถานีตำรวจแต่ละแห่งได้
เปิดช่องทางสื่อสารช่องทางเพิ่มเติมจากที่เรามีโดยปกติแล้ว ให้ประชาชนสามารถที่จะแจ้ง ข่าวสารหรือแจ้งความหรือแจ้ง ข้อมูลอะไรต่างๆให้เจ้าที่ตำรวจรับทราบ เพิ่มช่องทางอีกช่องทางจากช่องทางอื่นๆเช่น สมัยก่อนเนี่ย พวกประชาชนเนี่ยจะไปโรงพักทีหรือจะแจ้งความอะไรทีจะต้องไปโรงพักหรือโทรศัพท์ แต่เราอาจจะให้โรงพักแต่ละโรงพักเนี่ยเปิดเว็บไซต์เพื่อที่จะให้ ประชาชนสามารถที่จะแจ้งความได้โดยที่ไม่ต้องมาโรงพัก
เว็บไซต์นี้มีระบบบริการประชาชน โต้ตอบ สนทนาออนไลน์ รับแจ้งเบาะแส อาชญากรรมเชิงพื้นที่ การแจ้งข่าวสาร ระบบประชุมออนไลน์ ซึ่งรองรับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 และพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 รวมทั้งสามารถรองรับการใช้งานในรูปแบบของแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือทั้ง iOS และ Android โดยทางปอท.ได้จ้างให้บริษัทบางกอกเว็บโซลูชั่นจำกัดเป็นผู้พัฒนาโครงการ
เพื่อที่จะให้ ประชาชนสามารถที่จะแจ้งความได้โดยที่ไม่ต้องมาโรงพัก แล้วก็ สามารถโต้ตอบกับทางเจ้าที่ตำรวจได้ในบางโอกาส ในทางเว็บไซต์เช่นส่งมาทาง เว็บไซต์แล้วก็ทางโรงพักก็อาจจะ ตอบหรือชี้แจงไปทางเว็บไซต์ ซึ่งในอดีตเนี่ย การชี้แจงของพนักงานตำรวจนี่จะต้อง ตอบไปทางหนังสือราชการ มันก็ทำให้เสียเวลาช้า
โครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจในสังกัดนครบาลกว่า 25 สถานี สถานีละ 1 คน เข้าร่วมอบรมโครงการนำร่องเว็บไซต์
ในลักษณะของการออนไลน์นะเพื่อประชาชนนะครับสร้างโรงพักที่จุดเด่นผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย เป็นการบริการประชาชน เรียกว่าเข้าถึงประชาชนดีกว่านะครับประชาชนอาจจะได้รับความสะดวกนะครับในเรื่องของการแจ้งข่าวสารข้อมูลโดยอาจจะไม่ต้องใช้การเดินทางนะฮะโดยใช้ออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้อะไรอย่างนี้ครับผมว่าจะทำให้ ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยได้รับความรวดเร็วในการแจ้งความร้องทุกข์
สถานีตำรวจออนไลน์เพื่อประชาชนจะช่วยเพิ่มช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนแบบเรียลไทม์ทั้งทางเว็บไซต์โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพและทันท่วงทีหากโครงการนำร่องนี้ประสบความสำเร็จก็จะขยายผลไปยังสถานีตำรวจทั่วประเทศเพื่อให้ใช้งานได้อย่างทั่วถึงเป็นระบบอยู่บนมาตรฐานเดียวกัน บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
เนี่ย
ครับในเบื้องต้นจะนำร่องใช้ในพื้นที่ของนครบาลก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งประชาชนก็ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความที่สน.คุณวรพันธ์ก็สามารถที่จะแจ้งความผ่านออนไลน์ได้เลยผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
ครับ นะฮะพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะฮะรูปภาพเหตุการณ์ถ้ามีนะฮะแล้วก็ใส่รายละเอียดของเรื่องที่จะแจ้งและคลิกส่งคำร้องเมื่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเว็บไซต์ทราบเนี่ยก็จะมีการเสนอนะฮะไปยังตำรวจท้องที่หรือว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้มาช่วยแก้ไขปัญหานี้นะครับ
ครับ ย้ำเว็บไซต์อีกครั้งนะครับ เป็นเว็บไซต์
ครับ
.in.th นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ก่อนแล้วก็ถ้าหากว่าวันไหนเจอเบาะแสหรือว่าต้องการแจ้งความก็
อืม ครับ
ค่อยเข้าไปแจ้งความในส่วนนั้นนะครับ
ไปพิษณุโลกหน่อยไหมฮะ
ครับ
พิษณุโลกท่านผู้ชมฮะมีคนเนี่ย ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเนี่ยแต่งเลียนแบบจ่าเฉยอะนะฮะแล้วก็สร้างความ
ครับ
รอยยิ้มให้กับชาวบ้านแถวนั้นไปช่วยทั้งโบกการจราจรไม่ให้การจราจรติดขัดตามตลาดนัดนะฮะรวมไปถึงช่วยโบกรถ
ครับ
นะฮะช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นจนชาวบ้านเนี่ย โหอิ่มอกอิ่มใจเลยฮะ
ครับ
ว่ามีจ่าเฉยแล้วสงสัยแล้วตอนแรกเนี่ยก่อนที่คนนี้จะมาโบกเนี่ยสงสัยนะอย่างภาพที่เห็นท่านผู้ชมฮะ
นี่ถ้าดูนี่เหมือนจ่าเฉยนะคุณวรพันธ์
ชาวบ้านแถวนั้นสงสัยว่าตกลงเป็นจ่าเฉย
<laughs> คิดว่าเป็นหุ่น
หรือว่า ว่าเป็นหุ่นนะฮะเนี่ยก็เลย
แต่นี่ไม่ใช่หุ่นนะครับท่านผู้ชมครับเป็นคนจริงๆแต่มายืนเลียนแบบจ่าเฉยแบบยืนนิ่งมากนะ
ไม่ได้หุ่น นั่นสิฮะ
ครับ
ก็เนี่ยฮะก็อยู่บน ทางเนี่ยฮะที่แต่งกายเป็นช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยอยู่บริเวณแถวตลาดบ้านคลองนะฮะในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกนะฮะชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยรู้สึกประทับใจกับตำรวจอาสานายนี้นะฮะคือที่คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
ครับ ครับ
บริเวณหน้าตลาดสดบ้านคลองในทุกๆเย็นด้วยนะฮะทั้งการจัดระเบียบการจอดรถ บริเวณหน้าตลาดที่ค่อนข้างวุ่นวายอยู่แล้วอย่างเช่นช่วยโบกมือให้สัญญาณรถและที่น่า ตกใจมากที่สุดฮะพอโบกอะไรเสร็จแล้วการจราจรเริ่มกลับมาปกติแล้วนะฮะ
ครับ
ทางตำรวจอาสารายนี้ฮะจะยืนนิ่งเลยฮะจะยืนนิ่งๆทำท่าตะเบะเหมือนกับหุ่นตำรวจจ่าเฉยบริเวณริมเสาไฟฟ้าอย่างภาพที่เห็นนี่นะฮะ
ครับ
ก็บางคนเนี่ยก็ขับไปขับมาก็ชอบใจบางคนก็ถ่ายรูปเก็บไว้บางคนก็ยังสงสัยนะฮะว่าตกลงเป็นหุ่นจ่าเฉยจริงหรือว่าเป็นตำรวจจราจรตัวจริงกันแน่
ครับ
นะฮะ
ลองไปฟังจ่าเฉย <laughs> จ่าเฉยตัวจริง
กับ
จ่าเฉยตัวจริงเป็นอาสาจราจรคนนี้แหละครับชื่อ คุณชูชาติใจโอบอ้อมนะครับลองไปฟังดูนะว่าทำไมถึงตัวเองเสียสละที่มาคอยโบกรถโบกลาให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็แต่งตัวเหมือนจ่าเฉยลองไปฟังเสียงดูครับ
แต่ละวันแต่ละวันนี่เรามาทำอะไรมั่ง
ก็ ช่วง4 โมงผมจะมาถึงนี่ก็ประมาณสัก4 โมงนิดๆนะประมาณ4 โมง 20 4 โมง 15แล้วแต่เป็นบางวัน
อ่าฮะ
ผมมาถึงที่นี่แล้วก็ จะดูแลอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับรถการจอดของรถแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับความ สะดวกสบายในการขับขี่ให้มันคล่องตัวไปดูแลอำนวยความสะดวกให้ผู้คนที่มาซื้อกับข้าว
อ่าฮะ อ่าฮะอ่า
ยืนนิ่งๆเหรอ ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสีย
อ่าฮะ
ข้อดีตรงที่ว่าถ้าผมยืนอยู่นิ่งเขาเห็นผมเขาก็สงสัยอันดับแรกเขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหุ่นจริงหรือจราจรจริงหรือปลอมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ทำให้คนที่จะออกมาเนี่ย ชะลอความเร็วแล้วรถที่วิ่งสวนไปสวนมาตอนที่เรายังไม่ได้ยืนเนี่ยนะ
อา อะฮะ
เรายังไม่ยืนอยู่กลางถนนคอยโบกเนี่ย
อะฮะ
รถที่จะสวนไปหรือรถที่มาทางนี้จะเลี้ยวเข้าเนี่ยเขาจะชะลอความเร็วแล้วจะทำให้อุบัติเหตุจะลดน้อยลง
อะฮะ
แต่พอเราเกิดช่วงเวลาไหนที่ว่ามันมาเยอะผมก็ลงจากตรงนั้นแล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ คือช่วงตอนที่รถยังคล่องตัวหรือยัง6-7ปกติผมก็อาจจะ
อืม
ยืนเพื่อต้องการ ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาช่วงนี้เขาชะลอความเร็ว
อะฮะ
แล้วอย่างก็ทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาสงสัยแล้วทำให้เขามีรอยยิ้ม
อา
ผมชอบตรงที่เขายิ้มได้หัวเราะได้แล้วผมมีความสุขใจ
นะฮะคือเสียงของคุณชูชาติใจอบอ้อมนะฮะตำรวจจราจรอาสาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเคยทำหน้าที่แบบนี้มาก่อนนะฮะเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วก็ไปทำหน้าที่บริเวณโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกที่ตำบลหัวรอนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอปรากฏว่าที่ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหัวรอเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจมาทำหน้าที่แล้วตัวเองก็เลยหยุดไปปกติเนี่ยตัวเองทำหน้าที่ทำอาชีพนะฮะ
ครับ
รับจ้างตัดผมนะฮะแต่พอช่วงเย็นเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือชาวบ้านแถบนี้แล้วฮะก็ทางคุณชูชาติก็บอกว่าคืออยากจะช่วยเหลือคนนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยการจราจรมันพลุกพล่านและอย่างหนึ่งคือมันทำให้การจราจรติดขัดแล้วอีกอย่างที่ทำเนี่ยเพราะว่าอยากช่วยเหลือสังคมจริงๆนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยบางวันเนี่ยแกก็บอกว่ายืนเฉยๆเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ
ครับ
บางวันก็ยืนนานกว่านั้นหรือถ้าการจราจรติดขัดหนาแน่นเนี่ยก็จะไม่ได้ยืนเลยฮะจะต้องคอยโบกรถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ครับ
นั่นสิฮะ
ทางคุณชูชาตินะครับจะไปทำงานจะไปยืนอยู่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรอยู่ที่ตลาดเทศบาล 5 ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันนะครับเวลา6 โมง 4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับถ้าหากท่านผู้ชมที่อยู่พิษณุโลกต้องการไปเจอก็ไปได้นะครับลองไปฟังเสียงชาวบ้านดูนะครับเขาประทับใจกับคุณชูชาติอย่างไรบ้างนะครับ
คนเห็นนี่เขารู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ดีอะเขาชอบ ชอบแล้วก็แบบเขาก็ทำดีค่ะแบบโบกรถอะไรเนี่ยยกรถแบบรถเกินอะไรเงี้ยกลัวรถจะชนเขาก็มาขยับขยับให้อะไรให้อย่างเงี้ย
อืม
ดี
นิ่งๆอย่างงี้บ่อยไหม
ก็รู้สึกพักหลังก็บ่อยประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้พี่
อะฮะ
ทำอย่างเงี้ยนิ่งแล้วพอรถเขาจะวุ่นวายเนี่ยเขาก็จะโบกให้อะไรให้อะไรให้อย่างเงี้ยให้เป็นระเบียบให้ติดอะไรเงี้ยให้ไปได้สะดวกอะไรเงี้ย
อืม